หญิงจะพาท่านผู้ชมมาชมรถ eco car คันเล็กๆ ขับง่าย หาที่จอดง่าย คันนี้นะคะ หญิงก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหญิงหญิงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้หญิงจะพาท่านผู้ชมมาดูรถ eco car คันเล็กหาที่จอดง่ายกับ NISSAN MARCH หนึ่งจุดสอง E เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ ค่ะ ก่อนอื่นหญิงจะพาท่านผู้ชมไปชมด้านหน้าและรอบคันกันก่อนนะคะ ได้เป็นสีขาวสียอดนิยมนะคะท่านผู้ชมสวยๆเลยนะคะ กระจังหน้าของเขาเป็นแบบสองชั้น ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ สัญลักษณ์นิสสันเป็นโครเมียมนะคะ ไฟของเขานะคะเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ และที่สำคัญมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยทีเดียวค่ะ อย่างที่บอกนะคะ รถคันนี้ผ่านมาได้ สิบ ปีแล้วนะคะ สวยๆ สภาพนางฟ้าพร้อมใช้งานเลยทีเดียวค่ะ คันนี้นะคะเพิ่งเข้าใหม่หญิงก็เลยนำเสนอให้กับท่านผู้ชมดูก่อนนะคะ สภาพมาใหม่ๆเลยนะคะท่านผู้ชมคันนี้พร้อมใช้งานเป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ นะคะท่านผู้ชม อ่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันก่อนนะคะ ด้านหลังของเขานะคะมีสปอยเลอร์ด้านหลังให้นะคะ หลอดไฟดวงที่สามของเขาจะอยู่ตรงสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายของเขาเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะคะท่านผู้ชมค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ให้สองจุดเลยทีเดียวค่ะ ได้เป็นสีขาวสียอดนิยมเลยทีเดียวนะคะอ่ะส่วนห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ หญิงขออนุญาตพาท่านผู้ชมดูนะคะ รถ eco car คันนี้สามารถพับเบาะได้เช่นกันนะคะคันนี้อ่าสามารถเก็บสัมภาระได้เหลือๆเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม และที่สำคัญนะคะ มีแม่แรงและยางอะไหล่อยู่ครบนะคะท่านผู้ชม พร้อมใช้งานยาวๆเลยค่ะอ่ะถัดมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อเลยค่ะ ห้องผู้โดยสารของเขาก็ดูใหม่สะอาดสะอ้านนะคะ พร้อมใช้งานเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญคันนี้เป็นเบาะหนังนะคะท่านผู้ชมอ่า นั่งสะดวกสบายนะคะ ไม่แออัดนะคะ เฮดรูมของเขาก็ดูเป็นเหลือๆเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม สังเกตได้ง่ายๆนะคะ เบาะหนังของเขาก็ดูแลง่ายนะคะ คันนี้เป็นสีดำด้านหน้า ด้านนอกเป็นสีขาว ด้านในเป็นตัวสีดำนะคะท่านผู้ชม สะอาดสะอ้านนะคะ อย่างที่บอกรถแบรนด์นิสสันเขาจะออกแบบมาให้กับผู้โดยสารนั่งสะดวกสบายเช่นกันค่ะ เดี๋ยวหญิงจะพามาชม มาค่ะ ดูในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะ คันนี้เป็นรถ eco car คันเล็กๆ หาที่จอดง่ายนะคะท่านผู้ชม กระจกของเขาเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะคะท่านผู้ชมคันนี้ แอร์เย็นฉ่ำนะคะคันนี้ รูปทรงแอร์ของเขาก็จะเป็นรูปทรงกลมนะคะท่านผู้ชม พวงมาลัยของเขาก็เคลื่อนตัวง่ายเป็นพวงมาลัย power นะคะท่านผู้ชมอ่ะ มาดูเลขไมล์กันเลยค่ะ คันนี้รถปี สองพันสิบ นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบห้า กิโล เป็นไมล์แท้ๆนะคะท่านผู้ชม ค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้าตัวนี้นะคะ ก็สามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เปิดแผ่น ซี ดี ได้เช่นกันนะคะ หรือเราจะเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้เช่นกันค่ะท่านผู้ชม ระบบแอร์ของเขาก็สามารถปรับระดับได้ ขับในเมืองในนาก็สะดวกสบายนะคะท่านผู้ชม คันนี้เป็นรถ eco car คันเล็ก ขับง่ายเป็นเกียร์ออโต้หาที่จอดง่ายเช่นกันค่ะ เดี๋ยวหญิงจะพาไปชมในส่วนของด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ ค่ะ กระจกมองข้างของเขาก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะท่านผู้ชม เป็นกระจกไฟฟ้าและที่สำคัญนะคะ ไฟเลี้ยวของเขานะคะ ก็อยู่ตรงกระจกมองข้างซ้ายขวา และมีอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงแก้มข้างซ้ายขวาเช่นกันค่ะ อันนี้ของเขามีให้มาสองจุดเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม สวยๆเลยนะคะ สภาพนางฟ้าแบบนี้นะคะ อ่า มาดูในส่วนของล้อกันเลยค่ะคันนี้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะท่านผู้ชม หน้ายางของเขา หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า นะคะ คันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้น พร้อมใช้งานยาวๆไปเลยค่ะท่านผู้ชม ไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ สภาพห้องเครื่องของเขานะคะ อย่างที่บอกนะคะ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ หนึ่ง พันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะคะ ประหยัดสูงสุด ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสาม กิโลลิตรเลยทีเดียวนะคะ รถมือเดียวนะคะ สภาพสวยๆ รถผ่านมาได้ สิบ ปีนะคะท่านผู้ชม สภาพนางฟ้าแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะคะ คันนี้หญิงการันตีได้เลยว่ารถของเราไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาแน่นอนค่ะท่านผู้ชม มาดูกันใกล้ๆเลยก็ได้นะคะท่านผู้ชม คันนี้นะคะน็อตของเขาไม่เคยขยับนะคะท่านผู้ชม แก้มข้างเดิมๆ คันหน้าก็ยังเดิมๆนะคะท่านผู้ชม คันนี้บอกเลยว่า คุ้มค่าคุ้มราคากับ NISSAN MARCH คันนี้แน่นอนค่ะ ประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้ย้ำค่ะว่าประหยัดน้ำมันสูงสุด ยี่สิบสาม กิโลลิตรเลยทีเดียวค่ะ คันนี้นะคะ หญิงก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกเช่นเคยค่ะ กับค่าตัวคันนี้ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของสามารถโทรหาหญิงได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า เบอร์โทรเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้หญิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ